เคลื่อนไหวหลังเกม บาส เดชาพล โพสต์หลังโค่นคู่มือหนึ่งโลกหยิบแชมป์มาเลเซียโอเพ่นต้องบอกว่าเป็นผลงานสุดยอดเยี่ยมรับปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับบาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับเฟรม สุพิศราเพียวสรามพรานคู่ผสมทีมชาติไทยที่สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันแบดมินตันมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า โดยรายการดังกล่าวเป็นรายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ หนึ่งพัน แถมทั้งคู่ยังสามารถเอาชนะเฟิงหยางเจอกับหวงตงปิงคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการและคู่มืออันดับหนึ่งของโลกจากจีนในตอนนี้ลงได้ ซึ่งเกมดังกล่าวรูปเกมเป็นไปอย่างสนุกสูสีคู่ผสมชาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ก่อนมาพลาดท่าแพ้ไป สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ทำให้ต้องไปตัดสินกันในเกมสุดท้ายและเป็นทางด้านบาสเฟรมที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบลุ้นระทึก ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด เบียดเอาชนะไปได้ สองถึงหนึ่ง เกมภายหลังจบเกมนักแบดมินตันชาวไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีถึงกับโพสต์ภาพความประทับใจพร้อมด้วยข้อความที่แทบไม่อยากเชื่อตัวเองว่าจะสามารถล้มมือหนึ่งโลกก่อนหยิบแชมป์รายการใหญ่มาครองได้สำเร็จนี่ตูทำได้จริงๆเหรอเนี่ยโคตรสุดยอดโคตรดีใจจอบอขอขอบคุณกำลังใจจากคนไทยทุกคนเลยนะครับลุยกันต่อบาสโพสต์ข้อความก่อนได้รับกำลังใจจากแฟนๆมากมายสำหรับบาส เดชาพลกับเฟรม สุพิศราหลังจับคู่กันสามารถหยิบแชมป์มาครองได้แล้วถึงสามรายการประกอบด้วยคุมาโมโตะเจแปนมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบสี่ ไซเอ็ดโมดี้อินเดียอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ และมาเลเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า